สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณซัมวันเอล คุณบิชอป คุณไอ คุณน้องเพน คุณแมวอ้วน คุณลูคู คุณเนจละนะคะ คุณยอดนะคะ คุณยอด คุณเนเจอร์ คุณตัวด้วยนะคะ สวัสดีด้วยค่ะ ก็วันนี้ตามชื่อเลยเนาะทุกคน แพนด้าก็จะมาพูดคุยนะคะ <laughs> พูดคุยว่าถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าคนใน อาร์ ไอ พี เป็นสัตว์ป่าเนี่ย จะเป็น edition แบบไหนนะคะ สวัสดีคุณเดซซันเดย์นะคะ แล้วก็สวัสดีคุณหยกด้วยนะ น่าสนใจนะ คือก่อนหน้านี้แพนด้าก็เคยคิดถึงเรื่องนี้มาแล้วบ้างเหมือนกันนะคะ ไม่ได้อยากจะให้เป็นเป็นเหมือนแมวหรือเป็นอะไรอย่างนี้นะ คือไม่เอาเหมือนแบบสัตว์ที่เห็นได้ทั่วไปอะอยากได้สัตว์เหมือนแบบอยู่ในแบบ แอฟริกาบอตสวานาอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์เหมือนแบบ ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงอะนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เสียใจด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเซอร์ไม่ใช่แมวส้มนะคะ เพราะว่ามันมีแมวที่เป็นแมวป่าอยู่นะคะ แต่ว่า แพนด้าก็ว่าไม่น่าใช่นะคะ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณคริมสันด้วยนะคะ เอ่อ วงเล็บไว้ด้วยว่า in Panda Opinion นะคะ วันนี้มาในรูปแบบทางความคิดของ Panda ดังนั้นเนี่ยผิดพลาดประการใด Panda ไม่รับผิดชอบ <laughs> เอ่อ เป็นความคิดฮาๆนะคะ ในมาทำ What if แบบบันเทิงนะคะ เออ สวัสดีทุกคนด้วยค่ะ วันนี้ แพนด้า แบบ สนุกสนุกนะคะ ยังไงก็ส่งความเห็นได้เลย แต่ขอเป็นสัตว์ เป็นสัตว์ป่านะคะ เออ อันนี้สำคัญมาก อันนี้สำคัญมากว่าอยากได้สัตว์ป่ามา สวัสดีทุกๆคนที่แวะเข้ามาด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ เอาตัวใหญ่กว่านี้นิดนึงว่ะ โอเค ซึ่งเดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละรุ่นนะคะ แต่รุ่นไหนที่แพนด้าคิดไม่ออก แพนด้าจะข้ามไปก่อน หรือคนไหนที่แพนด้าคิดไม่ออกอะ แพนด้าจะข้ามไปก่อนนะคะ เออ ดังนั้นทุกคนแสดงความเห็นได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคิดว่าเป็นแบบไหน เราจะมาดูกันว่าความเห็นของเราต่างกันหรือเปล่า เพราะว่าแพนด้ามองว่าสำหรับแต่ละคนน่ะ เวลาเรามองเห็นสัตว์อะไรอ่ะ มันก็จะต่างกันถูกไหม อืม ขอจุ่มไปทำโอทีไปนะคะ ขอบคุณนะคะ เออ แพนด้า แพนด้ามองว่าอันเนี้ยคือในสายตาเราแบบน่ารักน่ารักละกันเนาะ แต่ แต่ต้อง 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 disclaimer ก่อนนิดนึงนะคะ ทุกคนว่า หนึ่ง หลายๆอย่างอะ ชื่อหรือว่าสัตว์ป่าที่แพนด้านึกถึงเนี่ย บางทีมันจะมาจากเรื่องการ์ตูนดิสนีย์ด้วยนะทุกคน <laughs> คือแพนด้าก็ไม่ได้รู้จักสัตว์ป่าเยอะใช่ไหมคะ สวัสดีคุณบิ๊กบอยและคุณโคเอะด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยภาพสัตว์อะบางทีมันจะมาในรูปแบบของการที่แพนด้าแบบดูเมาคลี หรือว่าแพนด้าดูแบบ <coughs> อะไรนะแบบ เอ่อ แนวแบมบี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเนี่ยความน่ารักของมันก็อาจจะแตกต่างนะคะ หรือทาซานอะไรอย่างเงี้ย เออ ดังนั้น ดังนั้นสัตว์ที่แพนด้าพูดถึงเนี่ยสัตว์ป่าก็จริงอะแต่ความน่ารักกับนิสัยบางอย่างอะมันอาจจะไม่ได้ดูเลียวอะไรขนาดนั้นเนาะทุกคน อันนี้เป็นสิ่งที่แพนด้าคิดเองนะคะ จาก จากประสบการณ์ส่วนตัวที่อาจจะผ่านฟิลเตอร์ดิสนีย์อย่างมากมายนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีคุณลิโอด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่า สวัสดีคุณโซฟนะคะ <coughs> ไหนดู มา รุ่นหนึ่ง รุ่นแรกนะคะ แอบคิดมาสักพักแล้วเหมือนกันนะ ว่าใครเหมือนอะไรนะคะ อืมอืมแอบคิดมาสักพักแล้วเหมือนกัน ของเอวาเนี่ย สวัสดีนะคะ คุณเคเลฟ ของแพนด้าเนี่ยแอบคิดของเอวามาได้ก่อนหน้านะคะ แพนด้าว่า แพนด้าว่าของเอวา แพนด้านึกถึงอะไรรู้ป่ะ แพนด้านึกถึง polar bear ด้วยเหตุผลใดไม่ทราบได้ แต่แพนด้านึกถึง polar bear เออ คือ คือจะรู้สึกเหมือนแบบ คือชอบ คือ ก่อนหน้านี้เนี่ย เอวาก็อยู่ออใช่ไหมคะ ที่เขาจะเล่า แพนด้าเลยรู้สึกเหมือนว่ามันมี sense ของความเป็นต่างชาติอยู่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ บางช่วงก็จะหายไปนะคะ แล้วบางช่วงก็จะมาเยอะ ดังนั้นเนี่ย แพนด้าเลยรู้สึกเหมือนกับมีความจำศีลอยู่นิดนึงนะคะ เอ่อ แล้วก็ถ้าสมมติเป็นเรื่องของโพสต์ของกินอย่างเงี้ย ก็จะโพสต์บ่อยนะคะ แพนด้าก็เลยเหมือนมีความชอบกิน มีความแบบว่าเป็น foodie อยู่มากๆนะคะ และด้วยเหตุประการใดทั้งปวงมิทราบได้ แพนด้าถึงได้รู้สึกว่าเขาเหมือนกับ polar bear <laughs> สำหรับคนอื่นแล้วนะคะ คิดว่า คิดว่าเอวาเป็นยังไงบ้างคะ อยากจะลอง อยากจะลองถามความคิดเห็นของคนอื่นดูบ้าง สวัสดีคุณเจมส์ซ่าด้วยนะคะ คุณคิดว่าเป็นยังไงบ้างคะ อืม ขออนุญาตกินไปด้วย กินคุกกี้ไปด้วย <coughs> แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่า เอวามีเอาเอาด้วยก็ได้นะคะ แพนด้าก็เลยรู้สึกเหมือนกับ ความเป็นขนปุยๆไม่รู้สิ มันมีความเชื่อมโยงหลายอย่างนะคะ แต่นี่คือสิ่งที่ <laughs> สิ่งที่เราคิด สวัสดีคุณซีซันนิ่งด้วยนะคะ คุณแกนดิต ดังนั้นโปรดรู้ไว้ว่าเหตุผลมีไม่มากนะคะ เป็นแค่ความรู้สึกและ feeling ของเราเฉยๆ สวัสดีค่ะ อืม ผมรู้สึกว่าเอวาเหมือนแซลมอน เวลาทำอะไรก็สุดชีวิตก็อาจจะใช่นะ แพนด้าว่าลักษณะความ foodie การกินปลาอะไรเงี้ย ก็อาจจะเกิดจากสิ่งที่เราคิดก็ได้นะ สวัสดีคุณเจ้าเหมียวด้วยนะคะ อืม ก็น่าสนใจเนาะ แพนด้าว่าเนี่ยแหละ เดี๋ยวแปะไว้ก่อนแล้วกันนะคะ Polar bear ภาษาไทยคืออะไรคะ หมีขั้วโลกเหรอคะ น่าสนใจ และทุกคนรู้ไหมว่าเวลาแพนด้าเนี่ย นึกถึงเซอร์กับลีมูอะ รู้ไหมแพนด้านึกถึงอะไร แพนด้าจะรู้สึกเหมือนลีมูเป็นเป็นพุมบ้า แล้วเซอร์เป็นทีโมน ทีโบนอย่างเงี้ยไม่รู้ <laughs> Lion King อ่ะทุกคน เขาดูเข้าขากันน่ะ แล้วก็ดูดูแบบ ดูแบบเป็นนักผจญภัยอ่ะ เหมือนทีโมนกับพูมบ้าเลยอ่ะ แล้วแพนด้ารู้สึกว่ามันเหมือนมากอ่ะ แล้วเซอร์ก็จะเหมือนแบบวับวับไวๆใช่ไหม เหมือนแบบฮะฮะฮะอย่างงู้นอย่างงี้คือ alert อ่ะ ใช่ไหม แล้วบางทีรีมูก็จะมีความเหมือนแบบตามเหมือนตามตามแบบ อ๋อ อ๋อใช่ อะไรอย่างเงี้ย สวัสดีคุณเอ็นแล้วก็คุณประพันธ์พงษ์ด้วยนะคะ แพนด้าเลยรู้สึกเหมือนกับ นี่แหละ อืม แวบได้อยู่ใช่ไหม อืม ก็แพนด้านั่งคิดตอนกลางคืนน่ะ ตอนที่จะทำไลฟ์เนี้ยรู้ป่ะ เมื่อคืน เมื่อคืนนี้ก่อนนอนน่ะ นั่งคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะลองทำไปทีละรุ่นน่ะ รีมูกับเจอจะเหมือนใคร <laughs> แพนด้า แพนด้าก็ขึ้นมาก่อนเลยว่าเป็นทีโวนกับพุมบ้า แล้วมันคือสัตว์อะไรนะทุกคน มันแต่มันไม่ใช่สัตว์ด้วยอ่ะ มันต้อง มันคือทีโวนกับพุมบ้า เออ มันไม่ใช่สัตว์ด้วยอ่ะ ขอย้อนหลังนะคะ หมุนติ้วติ้ว ฝนจะตกแล้วอินเทอร์เน็ตผมจะงอแงไว้ขอบคุณนะคุณตัว เดี๋ยวไว้เข้ามาทักทายกันใหม่ได้นะคะ โชคดีนะคะ แล้วก็สวัสดีคนที่นั่งจุ่มหลายๆคนด้วย วันนี้ก็ตอนนี้ยังทุ่มหนึ่งอยู่เลยเนาะ แพนด้าพอดีว่าอยากจะรีบไลฟ์เพราะว่าจะได้นอนไวๆนะคะ พรุ่งนี้ถือศีลแปดด้วยนะคะ <coughs> ก็เลยแบบว่า คือมันมีธุระเนี่ย แพนด้าก็เลยแบบว่าตอนแรกว่าจะเล่นไลฟ์วันลบพรุ่งนี้เนาะ ก็จะเปลี่ยนไปเล่นวันพฤหัสแทนนะคะ แล้วก็ถือศีลแปดวันพรุ่งนี้แทน อืม เอาจริงเหรอ คือคุณหมุนหรือแพนด้าหมุนน่ะ แพนด้าไม่หมุนใช่ไหมคะ คนที่เน็ตดีๆ แพนด้าไม่หมุนใช่ไหม เอาจริงเหรอ ลอง ต้องลองไปตั้งใช่ไหม เพราะเขาที่บอกว่าเหมือนไลฟ์แบบไม่ค่อยโอเคใช่ไหมคะทุกคน เดี๋ยวแพนด้าลองปิดหน้าจอแป๊บนึงนะ ที่เขาคุยคุยกันอะว่ามันมีปัญหาเรื่องไลฟ์ถูกปะ อ๋อ มันต้องปิดเปิดใหม่เหรอ มันต้องตั้งยังไงนะ แต่ช่วงนี้ฝนตกหนักเลยอะค่ะ แล้วก็มีปัญหามากกันด้วย อ๋อ มันน่าจะต้องนั่งตั้งก่อนเตรียมไลฟ์ใช่ไหมอะ หรือว่าเราจะต้องแบบปิดเปิดใหม่หรอ เขาบอกว่าให้ตั้งเป็น normal เหรอคะ อืม เอาไงดี งั้นเดี๋ยวแพนด้าปิดเปิดใหม่ อย่างเงี้ยเหรอ แพนด้า แพนด้า แพนด้าตั้งเป็น ultra low low latency เลยอะมันคืออะไรก็ไม่รู้อะมันขึ้นมาให้แบบนี้อันตั้งแต่แรกอะแพนด้าก็กดตามอัตโนมัติละทุกคน แต่ตอนนี้ก็ปกติเฉยเลย เอาจริงเหรอ มีปัญหากับอะไรที่ตั้งพีไลน์ไว้ก่อนนานๆเอาเหรอ อะ หายหมุนแล้วเหรอ เอายังไงกันดีทุกคน เราจะเปิดไลฟ์ใหม่ไหม มันหายเพราะว่าแพนด้าปิดหน้าจอหรือเปล่านะ ไหนลองเปิดใหม่ดิ กลับมาหมุนไหมถ้าเกิดว่าแบบ ถ้าแพนด้าเปิดหน้าจอไปด้วยน่ะ ฉันตกกะปิ เห็นคน เห็นคนพูดกันเยอะอยู่เหมือนกัน ว่าไลฟ์แบบมีปัญหามากช่วงนี้อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราลากันไปก่อนแล้วกันเนาะ ถ้ามีปัญหาแล้วค่อยคิดอีกทีแล้วกันเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวแพนด้าทดสอบอะไรบางอย่างก่อนนะ เทคโนโลยีกลับมาโอเคแล้วเนาะ โอเค ทีโมน กับพุมบ้า แพนด้าไม่ได้เขียนชื่อสัตว์ได้ไหม แพนด้าเขียนทีโมนกับพุมบ้าเลยได้ไหม แพนด้าเขียนให้ เป็น พุมบ้า ทีโม แพนด้าไม่รู้ชื่อสัตว์อะทุกคน เออแพนด้าไม่รู้ชื่อสัตว์อะแต่ว่าเอาเอาเขียนอย่างนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ไม่เอาภาษาอังกฤษละเอาภาษาไทยอย่างเดียวแล้วกัน โอเค ส่วนถ้าหลอดเหรอ ถ้าหลอดอืม ถ้าหลอดเป็นใคร ถ้าหลอด ถ้าหลอดเป็นอะไรคะ ถ้าหลอดเป็นอะไร ถ้าหลอดเป็นอะไรในใจคุณ ภูมิบ้าน่าจะหมูป่าทีมน่าจะตัวเมียแคทได้ อ่านี้ หมูป่า แต่ว่ามันไม่ใช่หมูป่าทั่วไปด้วยอะต้องเป็นหมูป่าที่เป็นพุมบ้าด้วยนะเพราะไม่งั้นอะมันจะไม่ใช่ทุกคนเพราะว่า ลีเมอร์เหรอ เออน่าจะเป็นลีเมอร์เนาะอ่ะแพนด้าเขียน อาจจะเป็นตัวเดียวๆกันนั่นแหละคล้ายๆกันนะได้อยู่ได้อยู่หมูป่า ท่านหล่อเป็นค้างคาวครับไลฟ์วาโลตีหนึ่งจึงเออช่วงนี้ช่วงนี้เขากลายเป็นค้างคาวเฉยเลยอะ เอ้ากดผิด <laughs> กลับมาใหม่ละ โอเคค่ะ อืม คิงจูเลียนลิเมอร์อ๋อ ลิเมอร์อยู่มาดากัสการ์อาเมียแคทก็ได้อ่ะ ท่านท่านหลอดเป็นอะไรแพนด้าไม่เคยคิดเท่าไหร่ คิดไม่ออกเหมือนตอนที่คุยตอนที่คิดเนี่ยในในหัวตอน ตอนนั้นเนี่ยคิดว่า เดี๋ยวก่อนนะ อืม แต่ว่า ทุกคนมันมีมันมีสัตว์ชนิดหนึ่ง ที่แพนด้าว่าเหมือน แต่แพนด้าต้องการการเห็นชอบ คือถ้าหลอดอ่ะเป็นคนขี้เล่นแต่ก็จะมีความเป็นตัวเล็กๆไม่สล็อตถ้าหลอดไม่ช้า นา อะไรวะ เขาชื่อว่าอะไรอ่ะ นางอายเหรอ ลิงลมแค่เหรอ ลิงลม ลิงลม ฮ่าฮ่ากลับมาหมุนอีกแล้ว เสียใจจัง เฮ้ย เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองเปิดไลฟ์ใหม่ เป็น normal latency ไหม ขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยวแพนด้าไปไลฟ์ เดี๋ยวเอาใหม่นะ เดี๋ยวมาใหม่นะคะ